ก็สวัสดีเหล่าเพื่อนๆชาว เอฟ ซี เอ่อพี่น้องๆเหล่าชาว เอฟ ซี นายตำรวจตัวร้ายทุกท่านนะครับ วันนี้มา เก็บมันช่วยปู่นะครับ มาเก็บมันแบกมันช่วยปู่ พอได้แกไปทุ่นแรงนะครับ ตอนเราเข็นไม้ สภาพหน้างานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีห่างจากตัวบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็ เดินข้ามคลองไปก็ได้นะครับ เราจะขุดหน้าขนำก่อนนะครับ เป็นพื้นที่บริเวณสูง หน้าหัวลมแล้ว พื้นที่บริเวณสูงมันจะแห้งก่อนนะครับ เป็นจุดพักต่ำ ติดคลอง เมื่อช่วง สองสาม ปีที่แล้วนี่น้ำท่วมบ่อยนะครับ มันกำลังงามๆผลผลิตกำลังดีน้ำก็มาซัด ซะก่อนนะครับ ข้าแต่กี่โมงเลยพี่ เดี๋ยวเรียนงานเที่ยงเลย นายตำรวจตัวร้ายขออนุญาตทำงานก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ตามรับชมตอนต่อไปนะครับ ก็นายตำรวจตัวร้ายก็ เก็บก็แบกมา เกินครึ่งทางแล้วนะ แล้วเสร็จแล้วก็ รอออกจากไร่นะ รอเข็นออกจากไร่ใส่หลังนะครับ ส่งต่อ เอทานอล เหมือนเดิมครับ แค่นี้ครับ ชีวิตไร่มัน ติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ